สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมา คุณค่อนข้างเบื่อกับปัญหาที่เจอเยอะแยะไปหมดเลย ความรักก็แม่งมีปัญหาอีกเจอคนไม่ดีอีกนะ เพราะฉะนั้นในอดีตผ่านมาคุณค่อนข้างเบื่อ แต่ว่าในความ ในอดีตที่เจอเรื่องร้ายๆมาคุณก็ทำใจได้นะ แล้วคุณก็ค่อนข้างกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้คุณก็เลยมีการสกรีนเกิดขึ้น ใครดีไม่ดีคุณจะจัดการทิ้งไปเลยนะครับ ซึ่ง คนที่คุณจัดการทิ้งไปเนี่ยในเรื่องความรักเนี่ยเขาก็พยายามกลับมาพยายามมาทำดีคุณเหมือนจะง้องอนคุณแต่คุณก็ไม่ไม่ได้หันกลับไปมองเขานะครับ แล้วก็ช่วงปัจจุบันเลยเนาะหนึ่งถึงสองกุมภาพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ชาวกรกฎก็รู้สึกว่าใครจะเข้ามาไม่ดีเขาคนไม่สนใจไอ้คนเก่าๆเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกมาเที่ยวไร้เที่ยวขื่อหรือบางท่านบางคนก็เจอมามาเจอคนนี้มาวนรอบๆตัวคุณอยู่ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเป็นยังไงล่ะ เห็นหรือยังว่าใครดี <laughs> ที่จะมาตอนนี้มาเห็นค่าตอนที่มันที่ฉันไม่สนใจแล้วตอนที่มันสายไปแล้วเนี่ย มันก็สายไปแล้วนะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวคุณก็กลัวที่จะใจอ่อนด้วยเหมือนกันกลัวด้วย ถ้าเกิดเขามาทำดีหรือไม่พูดจาดีคารมอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกค่อนข้างแอบกลัวในใจลึกๆเหมือนกันว่าจะใจอ่อนให้เขา จะยกไปยกโทษให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจ ลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็เหมือนรู้แจ้งในพฤติกรรมนิสัยเขาแล้วฉะนั้นคุณก็เลยค่อนข้างขยะแขยงจะไม่กล้ามองว่าเขาจะเป็นคนรักของคุณได้ระยะไกลได้เพราะคุณรู้ ไฟรู้พุงรู้รู้ไตเขาหมดแล้วอะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำไงคุณก็เลยมองเขารู้สึกไม่เอาอะไม่อยากไปสนใจนะแต่บางครั้งบางคราวคุณก็มีความสงสารเขาแหละกับสิ่งที่เขาเหมือนดูจะพยายามที่ทำให้กับคุณนะเนาะ และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าเออในเมื่อความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นไม่ได้อย่างเงี้ยคุณเขาเองจะค่อนข้างท้อใจแล้วล่ะเพราะเขามองว่าเขาเองก็ทำเหมือนพยายามอ่ะที่ผ่านมาก็พยายามทำเต็มที่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เปิดใจคุณไม่สนใจเนี่ยเขาเองก็รู้สึกว่าเออพอแล้วดีกว่ายอมแล้วดีกว่านะครับแต่บางครั้งบางคราเขาเองก็ยังแอบยังมี ถึงเขาจะคิดว่าเออยอมแล้วดีกว่าแต่ในใจลึกก็แอบจะมีแอบมีความหวังอยู่เล็กๆอยู่ในใจนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสามช่วงเวลานะครับมาดูช่วงเวลาแรกก่อนแล้วกันเนาะสามถึงสิบกุมภาพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสามถึงสิบกุมภาพันธ์นะครับ ช่วงนี้เขาเองจะพยายามมาเอ่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะพยายามมากดไลค์กดแชร์เพราะเพียงถึงส่งสติกเกอร์หรือถ้ามาถ้ามาคนมาเจอเขามาพูดคุยโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชาวเอ่อชาวกรกฎก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งไม่ค่อยไม่ค่อยอยากสนใจนะครับแต่เพียงแต่ว่าพอคุณทำให้สนใจมากๆคุณก็แอบมีคิดสองสองด้านเหมือนกันว่าเอ๊ะ ที่ทำเนี่ยมันดีแล้วใช่ไหมแรงไปหรือเปล่าหรือ แล้วก็อีกมุมนึงก็มองว่าเออเขาไม่อยากให้เขามายุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณนะครับนะคุณก็คิดสองด้านเพราะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอะที่ผ่านมาเหนื่อยกับคนคนนี้แล้วจริงๆฉะนั้นตอนนี้เหมือนคุณเลือกที่จะไม่เอาแล้วไม่อยากไปสนใจคนคนนี้แล้วเขาเองก็รู้สึกค่อนข้างถ้าเกิด เขามาทำดีกับคุณมาพูดมา มากดไลค์กดแชร์ส่งสติกเกอร์หรือมาพูดคุยคุณแล้วคุณไม่ค่อยสนปฏิกิริยาผลตอบรับไปเดี๋ยวเขาก็รู้สึกแห้วไปเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอามาดูช่วงที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบกุมภาพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวมิเอ่อชาวกรกฎก็เหมือนเดิมไม่ค่อยอยากไปสนใจไม่อยากไปวุ่นวายนะครับแล้วก็อยากอยู่ห่างมากกว่าซึ่งช่วงนี้เขาเองเขาจะเงียบๆไปด้วยเหมือนกันเพราะเขามองว่าเออในเมื่อชาวกรกฎไม่ได้สนใจไปมองคนอื่นแล้วไปสนใจเรื่องอื่นแล้วเขาก็ไม่อยากทำอะไรแล้วเขารู้สึกว่าไม่อยากทุ่มเทไม่อยากเก็บ ความรู้สึกดีๆให้กับชาวกรกฎแล้วเขารู้สึกเหนื่อยเขาอยากมองว่าเออถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต่างฝ่ายต่างไปต่างฝ่ายอิสระก็ได้ซึ่งชาวกรกฎก็รู้สึกไม่ได้ไปสนใจอะไรเขาในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ระหว่างวันที่เอ่อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยพอต่างฝ่ายต่างเงียบไปมากๆเนี่ยคุณเองก็รู้สึกเอ๊ะดูเขาเงียบไปถ้าถ้าเกิดว่าเขามองว่าถ้าเกิดเขาจะไปสนใจมีจะไปมีคนใหม่หรือไปไม่สนใจคุณแล้วก็ดีเหมือนกันต่างฝ่าย ต่างไปต่างต่างฝ่ายต่างไปแบบนี้ดีแล้ว แต่ว่าเขาเองอ่ะที่เงียบๆไปก็จะดูปฏิกิริยาคุณว่าคุณเป็นยังไงคุณทำอะไรอยู่เพราะว่าเขามองว่า ไม่รู้จะเข้าไปหาคุณยังไงดีเพราะเข้าไปมันก็ผิดหวังตลอดคุณก็ไม่สนใจคุณก็ไม่แคร์เขาไม่อยากคุยนะมันทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาจะต้องเดินหน้าต่อไปในใจในใจบอกจะต้องเดินหน้าต่อไปไหนก็ว่าแต่ในใจใจนึงก็ยังไม่สามารถตัดใจจากคุณได้เนาะยังมีความรู้สึกหน่วงๆของคุณอยู่ซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าเออต่างให้เขาเงียบไปแบบนี้ก็ก็ happy ดีแล้วนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า